สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สถานีรถไฟหัวหมาก ก็มาชมรถไฟสายตะวันออกขบวนรถธรรมดาที่ 277 กรุงเทพกบินทร์บุรี เราได้ยินเสียงคุณปู่คำรามมาแล้วนะ เร่งเครื่องมาสนั่นเลยสุดยอด รถเข้าจอดในชานชาลาที่ 3รถจักรนะครับได้ GEK 4044
ออกไปก่อนก็ได้ ตัว
ถือได้ว่าเป็นคุณปู่ในตำนานอีกคันหนึ่งนะครับผม
ขอเชิญออกจากสถานี
ไปแล้วครับ โอ้เร่งเครื่อง สำหรับด้านหน้านะเป็นจุดตัดทางรถไฟถนนศรีนครินทร์ ก็จะมีเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยอยู่ด้านบนลอดใต้แอร์พอร์ตเรลลิงก์ แต่คลิปนี้จังหวะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เจอรถไฟฟ้า <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ้าวเฮ้ย <laughs> เพิ่งจะพูดแมปเอ้า โอ้โห แหมทำไมไม่มาให้เร็วกว่านี้นะน้องเหลืองน้องเก๊กฮวย แหม อ้าว ไม่เป็นไรนะเราเจอไฮไลท์ตอนจบ2ขบวนเลยรถไฟฟ้า เอาเข้าไปครับผม แม่มาเจอไฮไลท์ตอนจบ <laughs> นี่ถ้ามาพร้อมกับคุณปู่นี่โอ้โหสุดยอดเลย ขอบคุณสำหรับการรับชมจากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ